เราก็ดีดซะด้วยสิ ตอนนี้เติมไปพลังล้นเลย เวลาไปไหนมาไหนแล้วลำบาก ตำรวจถามตลอดเลย มีพกของมาหรือเปล่า มีของไหมเนี่ย กระสอบสองกระสอบ ว้าวุ่นเลยทีนี้เราก็กลัวว่าเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วไม่ได้ออก ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เป็นคนธรรมดานะที่ติดดิน ไม่ได้แค่ติดดินนะ ติดมาด้วย <laughs> แต่จะบอกให้ติดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิก ไม่เลิกเอาจากตรงนี้ไปเอาโรงงานอื่น <laughs> เปลี่ยนโรงงานบ้างไง เดี๋ยวตำรวจสงสัย เดี๋ยวก็ว้าวุ่นกันทั้งสภ.เลย ไม่ไหวเลยนะ ทั้งสภ.สน.ทั้งกปปส.เดี๋ยวจะวุ่นวายหาผมเนี่ย ไม่ได้นะ เอาแค่นี้พอ ไม่หมายถึงอะกูเล่นแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวตำรวจตามตัวกูไอ้ห่ากูยิ่งระแวงอยู่เมื่อคืนกูนอนไป กูยังกลัวเลยว่าใต้เตียงจะมีตำรวจโผล่มาหรือเปล่า ไปดีกว่ากู เฮ้ย ได้ยินเสียงป่ะ อะไรแบบเนี้ยตำรวจเขาก็คุยกันซิบกันหรือเปล่าวะหน้าประตูเอ้ยมึงไปดูดิ ไปดูดิตากล้องไป